สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยไล่ม้าแดง สีแดงกิน สีขาวกินเบี้ยเข้าไปไล่ สีแดงถอยม้ากลับ สีขาวเชื่อมเบี้ย สีแดงเดินม้าจับเบี้ย สีขาวขยับโคน สีแดงเดินม้ามาถามต่อม้าไปเลยนะครับ สีขาวขยับโคนขึ้นผูก จากนั้นสีแดงเดินม้าขึ้นมา สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ยกินออกไป สีขาวเดินเม็ดไล่ สีแดงมีตาหลบ สีขาวจึงเสริมม้าไปจับเบี้ย สีแดงจึงกินเบี้ย สีขาวกิน สีแดงใช้เรือผูก จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ สีขาวกิน สีแดงกินม้า สีขาวทิ่มเบี้ยบุกขึ้นไปครับ สีแดงกินตัดเบี้ยตัวหลัง สีขาวใช้เบี้ยกินกลับขึ้นไป สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงกินอีกครั้ง สีขาวกินขึ้นไปยันสกัดไว้ จากนั้นสีขาวขยับเรือไปฝากไว้กับเบี้ย สีแดงไม่กินครับ ขยับผูกเบี้ย จากนั้นสีแดงเดินโคนผูกเบี้ย สีขาวพัฒนาโคนขึ้นไป สีแดงขยับขุน สีขาวพัฒนาเม็ดต่อ สีแดงจึงเดินโคนขึ้นมา สีขาวจึงใช้โคนไปไล่เรือ สีแดงได้โอกาสรุก สีขาวเดินเรือขึ้นไปปิด สีแดงไม่แลกครับ เดินเรือหลบออกมา สีขาวจึงอ้อมเรือไปยึดด้านหลังสีแดง สีแดง รุก สีขาวหลบ จากนั้นสีแดงใช้เรือรุก สีขาวขยับขุนขึ้นด้านบน สีแดงตามเอาเรือไปกด สีขาวรีบใช้เรือเข้าโจมตี สีแดงเห็นอันตรายนะครับผม จึงขยับขุน สีขาวจึงรีบใช้เรือตีรุก แต่สีแดงใช้เม็ดบัง จากนั้นสีแดงครับ เดินโคนเข้ามา สีขาวขยับเรือไปจับเบี้ย สีแดงเอาโคนจับเม็ด สีขาวจึงกินเบี้ย สีแดงใช้เรือกินรุก สีขาวขยับขุนอีกครั้ง สีแดงจึงเดินขุนไล่เรือ เรือขาวขยับหลบ สีแดงจึงเดินเม็ด คราวนี้สีขาวจึงใช้เรือรุก สีแดงขยับ สีขาวจะใช้แผนเดิม สีแดงเห็นจึงขยับหลบ สีขาวหงายเบี้ย สีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเบี้ยหงายไล่เรือ สีแดงกินหลังโคน สีขาวถอยโคนครับ สีแดงรุก สีขาวหลบ สีแดงยืดเรือออกไป สีขาวตีรุกอีกครั้ง สีแดงปิดเหมือนเดิม สีขาวครับไม่เหมือนเดิมครับ ใช้โคนรุก สีแดงใช้เรือกิน สีขาวกินหงายรุก สีแดงกินเบี้ย สีขาวจึงได้กินเม็ด สีแดงตีลุกบ้าง สีขาวขยับหลบ สีแดงขยับเรือ สีขาวตีลูกจน